เลี้ยงหมายังไงให้อายุ 23 ปี
เออคุณซันเดย์
หมาตัวหนึ่งปกติ 13 ปีนี่ก็ต้องตายแล้วแต่มนต์สิทธิ์เลี้ยงหมาอายุ 23 ปีแล้ว
ใช่ใช่ซันเดย์เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์โทษทีนะจะหาว่าเราเลี้ยงหมาแบบ เกินไป
เออ
มันกินอะโวคาโดแล้วก็ให้มันกิน109 บาทลูกหนึ่งนะแพงชิบหายเขาชอบกินผักต้มผักกาดต้มผักกะหล่ำปีแครอทส้มเขียวหวานบางทีกินส้มเขียวหวานบางทีกินส้มสีเขียวเนี่ย
อืม ส้มโอ
ไม่ใช่ส้มเขียวๆนะ
ส้มอะไรส้มเช้ง
ส้มสีเขียวๆเนี่ย
ส้มอะไร
แอปเปิ้ลเขียว โอ้ยตายแล้ว
ฮัลโหลส้มกับแอปเปิ้ลแยก
แอปเปิ้ลเขียว
หมากินแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ลเขียวเขากินแอปเปิ้ลเขียว
เฮ้ยทำไมกินดีมาก
เออต้องซื้อให้เขาตลอดแพงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อให้เขา
กินแพงมาก อืม
และอาหารของเขานี่ต้องมีปลาแซลมอนอยู่ข้างในด้วย
โอ้โห
ถุงละ1,500
โอ้โห
ถุงละ1,500ก็ต้องซื้อให้เขา ซื้อให้เขากิน
คนกินอะไรคนกินอะไร
บางทีก็ส้มตำ
คนกินส้มตำไก่ย่างหมากินหมา
ไก่ย่าง เออหมากิน1,500แรกๆเนี่ยเอาเนื้อสัตว์ให้เขากินจากตัวเท่ากำปั้นนี่
อืม
เท่าลูกหมู
อืม
ไปดันไปเอาอกไก่ให้เขากินโตขึ้นโตขึ้นเลยโทรถามคนขายเอาของปลอมให้ผมใช่ไหมเนี่ยแล้วก็โทรบอกเลย
หมาพันธุ์อะไรนะคะ
ชื่อว่าของปลอมเลยพี่ เลี้ยงเขายังไง เลี้ยงตามที่ผมบอกไหมแบบตอนเป็นเด็กก็เอานู่นอันนี้ให้กินแบบเหมือนหมาทั่วไปจนทุกวันนี้มันโตเท่าหมูน้อย
ทอด